ป๊าบอืม อืมนั่นแหละ อู้ยสะใจขอซ้ำตรงหัวเน้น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 เลย อีกสักทีสองทีสามทีอ้าวเขาดูนิ่งๆนะครับ เขาดูนิ่งๆนะครับ เรียบร้อยครับเต็มหัวเลยครับ ย้ำเข้าไปย้ำเข้าไปย้ำเข้าไป เออ อุ้ย มันโกรธแล้วจ้าเรียบร้อยโดน อืม
ที่คอที่คอ
อืมติดพาราไซด้วยอุ้ย สะใจเว้ยเอามันให้หนักเลยเพื่อน อืม อืม เอาไปเน้นๆที่หัวเลยจ้า อือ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  ขออีกชุดได้ ไหมนั่นแหละ